ได้กล้วยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอามาหั่นหัว หั่นท้ายนะ แล้วก็กรีดตรงกลางแบบนี้ อืม แล้วก็เอาเปลือกออกนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ แล้วก็หั่นครึ่งแบบนี้นะคะ นี่ ก็จะได้กล้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปใส่ในหม้อทอดนะคะ ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ยี่สิบ นาที แล้วก็อบต่อไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาอีก ห้า นาทีค่ะ เราก็จะได้กล้วยที่คล้ายๆกล้วยทอดเนาะ ข้างนอกก็จะแห้ง ข้างในเนี่ยก็จะนุ่มหนึบนั่นเองค่ะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันนะคะ ทุกคนจะได้กินกล้วยที่คล้ายกล้วยทอดแล้วก็อร่อยมากๆเลย โดยใช้แค่หม้อทอดไร้น้ำมันใส่ไปเลย แต่ว่าถ้าใครทำชิ้นเล็กแบบนี้นะคะ น้องก็จะแห้งหน่อยก็ได้เหมือนกันเนาะ แล้วแต่ได้เลยนะคะว่าเราเนี่ยชอบชิ้นเล็กหรือว่าชิ้นน้อยอย่าลืมลองเอาไปทำทานกันนะคะ
แล้วค่ะ กล้วยอบที่มี texture คล้ายกล้วยทอด ข้างนอกแห้ง ข้างในนุ่มหนึบแล้วก็หวานฉ่ำมากเลยค่ะ นี่นะคะ ระวังนะคะทุกคนกินแบบร้อนๆอ่ะ อร่อยมาก แต่มันร้อนมากเลยค่ะทุกคนระวังปากพองนะคะ เพราะว่าตอนหมิวกินเนี่ยโอ้โหร้อนมากค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นกินตอนอุ่นๆนะคะกำลังดีเลยค่ะ ดีต่อสุขภาพง่าย อย่าลืมลองไปทำทานกันนะ